ก็สำหรับใครที่สนใจอยากมาทานมะม่วงอร่อยอร่อยนะคะ แวะมาทานกันได้ค่ะ ร้านจะอยู่ตรงเส้นรามอินทรา40 นะคะ สังเกตง่ายๆคืออยู่ตรงข้ามวัดนวลจันทร์เลยค่ะยังไง
สวัสดีนะครับตะลอนถ่ายคลิป YouTube นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ร้าน มะม่วงน้ำปลาหวานนะครับน้องเปียโนนะครับ เป็นบรรยากาศตอนนี้นะครับ
กะปิหวานค่ะ
น้ำปลาหวานแรดแล้วจ้านะครับ
กะปิแห้งค่ะ
พิกัดที่
ปลาร้าหอมค่ะ
หน้าวัดนวลจันทร์นะครับทุกคนนะครับ
3 ชุด
ร้านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านกำลังโด่งดังเลยนะครับตอนนี้นะครับตะลอนถ่ายคลิปก็มา
100 นะคะ ได้ค่ะ
เก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ นะฮะ ชุดละ40 บาท3ชุด100 บาทนะครับ ลูกค้าก็สามารถคือมาชิมฟรีได้นะครับ นี่นะครับเป็น น้ำปลาหวานที่นี่เขาจะมี4อย่างนะครับคือ ชิมฟรีได้นะครับก็จะมี น้ำปลาหวานกะปิหวานกะปิแห้งแล้วก็ปลาร้าหอมนะครับนี่นะครับ ลูกค้าก็มาแล้วนะครับตอนนี้ร้านเพิ่งเปิดนะครับ น้องเปียโนนะสวัสดีน้องเปียโนครับผม
สวัสดีค่ะ
ร้านเพิ่งเปิดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับผม พิกัดตรงนี้ที่ไหนนะครับ
เส้นรามอินทรา40ค่ะตรงข้ามกับวัดนวลจันทร์เลยค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะออกกล้องได้ไหมคะเนี่ย <laughs> หนีก่อน
<laughs> ร้านเปิดกี่โมงนะครับ
ร้านตรงสาขานี้จะเปิดบ่าย 3ถึง3 ทุ่มค่ะ
ครับผม
แต่ประมาณช่วงสัก2 ทุ่มอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
บางทีเด็กๆที่จ้างมาเขาอาจจะต้องกลับบ้านไวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะขายเป็นชุดแบบเป็นลูกอาจจะไม่ได้ปอก
ครับผม แล้วตอนนี้คือเรามีวันหยุดไหมครับตอนนี้
ตอนนี้ยังไม่มีวันหยุด
ขายทุกวันนะครับ
ใช่ค่ะ
ของเรานี่คือก็จะมี น้ำปลาหวานนี่คือกี่อย่างนะครับแนะนำผมหน่อย
น้ำปลาหวานจะมีทั้งหมด 4อย่างค่ะตัวนี้จะเป็นกะปิหวานค่ะตัวนี้เป็น
ครับผม
signature ของร้านนะคะ
ครับผม
ก็คือถ้าสมมุติว่าใครที่อยากแบบ ทานรสชาติที่มันกลมกล่อมค่ะจะเป็นตัวนี้
ครับ
อันนี้น้ำปลาหวานค่ะสำหรับคนที่ไม่ทานกะปิไม่ทานปลาร้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
ตัวนี้กะปิแห้งค่ะ
ครับ
แล้วก็ตัวนี้ทีเด็ดก็คือปลาร้าหอมค่ะ
ครับผมนี่นะฮะ มะม่วงที่นี่จะใช้เป็นมะม่วงอะไรนะครับ
มะม่วงที่นี่จะมี2แบบค่ะก็จะมีมันเดือนเก้ากับแก้วขมิ้นค่ะ
ครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมพาไปดูมะม่วงด้านหลังนะครับ
ได้ค่ะ
นี่เป็นมะม่วงอะไรนะครับตัวนี้
อันนี้แก้วขมิ้น
แก้วขมิ้นนะครับก็จะมีแก้วขมิ้นกับเดือนเก้านะครับ ตัวนี้ส่วนมากจะเป็นอะไรครับตัวนี้ที่ร้านเรา
ส่วนมากจะเป็น
ที่ไอมาก็มา
แก้วขมิ้น
ตอนนี้นะครับผมวันนี้ลงเยอะไหมครับวันนี้
ก็เยอะอยู่
ครับผม ร้านนี้นะครับผมจะอยู่ตรง ข้ามกับหน้าวัดนวลจันทร์เลยนะครับเนี่ยนะตอนนี้เป็นบรรยากาศตอนประมาณบ่าย 3:30ครับร้านเพิ่งเปิดนะ อันนี้เป็น signature ทางร้านเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
กะปิหวานนะฮะ อ๋อผสมกันด้วยได้ด้วยนะครับแล้วแต่ลูกค้าสั่งเลยใช่ไหมครับ
อันนี้ ใช่ค่ะ
ครับ
บางคนก็จะชอบกินผสมปิดฝาไหมแม่ปิดได้ค่ะ
นี่นะครับ ร้าน มะม่วงน้ำปลาหวานนะครับน้ำปลาหวานแรดแล้วจ้านะครับร้านนี้ขายดีนะครับทุกคนนะครับ
ติดกัน
ใครที่จะมานะครับผมที่ร้านนี้ก็ ตั้ง GPS มาได้เลยนะครับ ตั้งมาที่ วัดนวลจันทร์ก็ได้นะครับผม
น้ำเงินไหมน้ำเงิน สีเทาป่ะ บอกหน่อย28น้องใส่ชุดร้านอะ หนูวันที่28อ่ะใส่ชุดร้านนะคะ สั่งได้เลยค่ะลูกค้า
นี่นะครับลูกค้าเขามีทุกเพศทุกวัยนะครับ ที่มาอุดหนุนที่ร้านนี้นะครับ ด้านหลังที่ตลาดก็จะมีที่จอดรถเยอะเลยนะครับทุกคนนะครับ
ค่ะเป็นอะไร
หรือว่าลูกค้าจะมานะฮะ ด้าน
มะม่วงรับเปรี้ยวไหมคะ
ในวัดนวลจันทร์ก็มีที่จอดรถเยอะนะครับทุกคนนะครับ
จะมีอมเปรี้ยวอมหวานกับอีกตัวหนึ่งจะเป็นเปรี้ยวกรอบ เปรี้ยว เอาแบบสองแบบเลยได้ค่ะ
สองแบบเลยนะลูกค้ามาบ่อยไหมครับ เพิ่งจะมานะครับผม
มาแต่ในออฟฟิศเขากินกันบ่อยแล้ว
อ๋อครับผม
ใครมาซื้อก็เลยมาซื้อ
ครับอันนี้คือตามมาจากไหนครับเนี่ย ตามมาจากไหนครับ
อยู่ซอยเนี้ยค่ะ 31
อ๋อครับผม
พี่ไปดูนะ
ชุดละ40 บาทนะครับ3 ชุด100 บาทนะฮะทุกคนนะครับ
มีแต่นี่ตอนแรกๆที่ไม่เคยกินเลย พรีเมียมแบบ
ร้านเพิ่งเปิดเลยนะครับตอนนี้ลูกค้าก็เริ่มทยอยมาแล้วนะครับ
80ค่ะ
80 บาทนะครับ
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวลูกค้าขอถ่ายรูปกับแม่ค้าก่อน <laughs> ถ่ายคู่กับแม่ค้าได้นะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ได้ไหม ไม่เป็นไรเนาะโอเคครับผม
อยู่ใกล้ๆเดี๋ยวมาบ่อย
อ๋อครับครับ
เขาก็มาซื้อกันไง
อ๋อคือพี่ออฟฟิศมาซื้อบ่อยเราก็ตามมาครับผมพักอยู่แถวนี้ครับผม ลูกค้าเยอะมาก ตอนนี้เริ่มทยอยมาแล้วตอนนี้ร้านเพิ่งเปิด
ค่ะ ปกตินี่ยังไม่ทันเปิดร้านก็เต็มแล้วค่ะ
อ๋อครับผม
ช่วงนี้น้อยๆลง
ไม่หรอกครับวันนี้อาจจะเป็นวันจันทร์นะครับเดี๋ยวก็มานะครับ ตอนนี้น้องเปียโนก็ทำเตรียมรอลูกค้าไว้นะครับ
ใช่ค่ะบางทีลูกค้ามาเยอะๆจะได้ไวๆค่ะ
ครับผม ครับครับ นะฮะ โอ้นี่คือ กระปุกใหญ่นะน้ำจิ้มนะฮะ
ค่ะ
เอาไม่ใช่น้ำจิ้มเนี่ยน้ำปลาหวาน <laughs> ด้านหลังก็จะมีใช้พนักงานกี่คนครับเนี่ยที่ร้านเรา
รวมหนูแล้วจะมี4 คนค่ะ
4 คนนะฮะน้องๆด้านหลังนะครับก็ คอย สับมะม่วงกันอยู่ด้านหลังนะครับวันนี้ลงมะม่วงเยอะไหมครับวันนี้ช่วงนี้เป็นไงบ้าง
อะไรนะคะ
ช่วงนี้ลงมะม่วงเยอะไหมช่วงนี้
เยอะอยู่ค่ะ
ครับผม
ก็จะใช้วันละประมาณ100 กว่าช่วงนี้อะ
ประมาณ100 กว่าโลเลยนะครับก็จะเป็นมะม่วงเดือนเก้าแล้วก็มะม่วง
แก้วขมิ้นค่ะ
แก้วขมิ้นนะครับผม มันรสชาติมันจะไม่เปรี้ยวมากใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับผม นี่ครับร้านน้องเปียโนนะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับผม ร้านข้างๆก็จะเป็น ร้านยำนะครับนี่ร้านก็เพิ่งเปิดเลยนะครับ อันนี้เป็นยำหมูยออุบลด้วยนะครับยำหอยนางรมนะ หอยนางรมขายชุดยังไงครับเนี่ย ชุดละ80 บาทอ๋อครับผมร้านนี้ก็ขายทุกวันไหมครับ ครับผมร้านเปิดกี่โมงนะฮะ
เปิด3 โมงค่ะ
เปิด3 โมงครับผม ก็แวะมาอุดหนุนได้นะครับร้านนี้นะครับ นี่นะฮะร้านด้านหน้าร้านนี้เป็นร้าน
คุยากิครับ
ทาโกยากินะครับนี่นะครับผม ร้านเพิ่งเปิดเลยเนาะพี่เนาะยังไม่ได้ทำเลยนะฮะนี่นะครับผม มีหลายอย่างนะครับทุกคน ร้านนี้ก็จะเป็นขายอะไรนะครับร้านนี้
กุ้ยช่ายครับผม
กุ้ยช่ายนะฮะขายยังไงครับ
30 บาทครับ
นี่ชุดละ30 บาทหมดเลยนะครับผม ขอบคุณมากครับนี่แม่ค้าใจดีมาก
ลองทานดูก่อนนะครับ
ครับผม
อร่อยหรือไม่
โอเคนะฮะ นี่นะครับผมร้านนี้เป็น ร้านนายเจมส์ หมูคลุกซอสนะทุกคนนะครับสวัสดีครับผม
ครับผม เป็นป้ายไก่ขยำครับ
นี่ครับผม
วันนี้ป้ายเขายังไม่ได้เปลี่ยน
อ๋อครับครับเป็นไงบ้างครับช่วงนี้
ก็ดีอยู่ครับ
ครับผมแล้วร้านนี้เป็นร้านเดียวกันไหมครับ
ช่วงนี้มันเป็นช่วง weekend ครับคนก็เลยหยุด
ครับผมอ๋อนี่นะฮะ
ใช่อันนี้ร้านเคบับครับ
นี่เป็นร้านเคบับนะเคบับไก่นะครับมีเคบับทูน่าเคบับทูน่าไก่นะครับ
ครับผม
ชุดละ50 บาท50ร้านเพิ่งเปิดเลยนะครับ บ่าย 3วันนี้ผมมาไวมาก
ร้าน เออใช่
ครับผมพี่ชื่ออะไรนะครับ
เจมส์ครับ
พี่เจมส์นะนี่เลยนะครับ โอเคก็ใครที่มา อุดหนุน ที่ตลาดที่นี่ก็ นี่ทุกร้านเลยนะครับพ่อค้าแม่ค้าน่ารักมากครับ
นะครับ
ครับผม ร้านนี้จะเป็น ร้าน สปาเกตตี้นะฮะพี่จ๋านะครับนี่เลยนะครับ แม่ค้าก็กำลังทำอยู่เลยนะครับ
สปาเกตตี้เชิญค่ะ
ครับผมขายยังไงครับพี่
เริ่มต้นที่ 40 บาท
เริ่มต้นที่40 บาทนะครับ นี่เลยนะครับ ทำกันใหม่ๆเลยเนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะทำสดทุกกล่อง
ครับผม อันนี้คือทำไว้นี่คือลูกค้าสั่งไว้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับผม นี่ร้านนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับที่ อันนี้เขาเรียกตลาดอะไรนะครับพี่
เต็นท์สเปซค่ะ
เต็นท์อะไรนะครับ
เต็นท์สเปซค่ะ นี่คือ
อ๋อครับผม ตลาดเต็นท์นวลจันทร์
สปาเกตตี้เชิญค่ะ
เต็นท์สเตทนะฮะทุกคนนะครับ ด้านหลังก็มีร้านค้าเยอะมากมายเลยนะครับ ไม่ได้มีแค่ มะม่วงน้ำปลาหวานนะครับมีหลายอย่างเลยนะครับที่นี่นะครับ นี่ลูกค้าตอนนี้ มารุมร้านน้องเปียโนแล้วนะครับ นี่ลูกค้าสามารถมาชิมก่อนได้นะครับว่าจะเอาอะไรนะครับ
ของน้องมายองเนส
ร้านน้องเปียโนเปิดมาได้2 อาทิตย์แล้วนะครับคึกคักมากนะครับ
กินเลยเนาะ กินก่อนเดี๋ยวมันไม่ร้อนไม่อร่อยเดี๋ยวพี่จัดการเอง
ป้าหวานจะดีค่ะ
ได้ค่ะลูกค้ารับมะม่วงเปรี้ยวหรืออมเปรี้ยวอมหวานดีคะ ได้ค่ะ
อันนี้เป็นน้ำปลาหวานนะครับ ลูกค้าเป็นไงบ้างครับชิมแล้ว อร่อยเลยนะครับ
40ค่ะสักครู่นะคะ
ใช้มะม่วงวันละ100 กิโลเลยนะครับทุกคน ขายดีมากนะครับไม่ธรรมดานะครับกระแสร้อนแรงนะครับ
สีเหลืองจะเป็นแก้วขมิ้นค่ะสีเขียวจะเป็นเดือนเก้าค่ะ แม่วันนั้นหนูไปนวดแล้วนะตรงเนี้ย
เดี๋ยวผมให้ดูเบอร์โทรใครที่สนใจแฟรนไชส์ น้ำปลาหวานนะครับผม และเราจ้าก็เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ 085-255-4606 นะครับ
เอาเป็นน้ำจิ้มอะไรคะ
ก็ลองโทรติดต่อได้นะครับ
หวานไว้ค่ะเนาะ
หรือว่าติดตามที่เพจ
มะม่วงแบบไหนคะสีเหลือง
น้ำปลาหวานและแล้วจ้านะครับทุกคนนะครับ
ถ้าสีเหลืองจะเป็นอมเปรี้ยวอมหวานค่ะถ้าสีเขียวจะเป็นเปรี้ยวกรอบค่ะ ลองชิมก่อนได้ พี่ชอบแบบไหนมากกว่าสีเหลืองเนาะ
โอ้ยรำคาญว่ะ สถานที่แม่งไม่ได้เด็กรำคาญที่หายเลยสั่งให้แม่
40ค่ะ
40 บาทนะครับ
ค่ะ
เป็นมะม่วงเปรี้ยวหรือว่าอมเปรี้ยวคะเอาอมเปรี้ยว
นี่ฮะ ตัวนี้เป็น signature ทางร้านเลยนะครับกะปิหวานนะฮะ
ใช่ค่ะ
ก็จะมี อันนี้เป็นกุ้งแห้งนะครับ
ใช่ค่ะกุ้งเผากับกุ้งแห้ง
อ๋ออันนี้เป็นกุ้งเผา อันนี้เป็นกุ้งแห้งนะครับ
ได้แล้วค่ะ
3 ชุด 100 บาทเลยนะครับ
ทำไมมองหน้างั้นนะเอาน้ำจิ้มอะไร ได้ค่ะ
ลูกค้านี่คือทยอยมาไม่ขาดสายนะทุกคนนะครับ ถือว่า
มะม่วงรับเปรี้ยวไหมคะ
กระแสดีมากเลยนะครับ
ได้ค่ะ
อันนี้เป็นลูกค้าประจำเลยใช่ไหมครับ
อ๋อเปล่าครับพี่เพิ่งมาก็เลย
เพิ่งมาครั้งแรก <laughs> ครับผม วันนี้สั่งกี่อย่างครับพี่
เออ ไม่แน่ใจแล้วกี่ชุด
ได้ค่ะ40ค่ะ
ชุดเดียวกำลังพอดีนะครับเนาะ
ค่ะ
3 ชุดก็ไม่เป็นไรนะ3 ชุดนี่คือ100 บาทนะครับทุกคนนะครับ
เอาปลาร้าหอมไปชุดหนึ่งแล้วก็ อันนี้อะไร
น้ำเปล่า
แล้วก็กะปิหวานอีกชุดหนึ่งก็ได้
ได้ค่ะ
อันนี้ขายดีเลยนะครับ
อ่า
signature ทางร้านนะฮะ น้องเปียโนนะครับผมจากอดีตสาวPR นะครับผมผันตัวมาขาย มะม่วงน้ำปลาหวานนะครับผมขายดิบขายดีเลยนะฮะทุกคนนะครับ
ตลาดมันเปิดมานานได้ไงวะ
ไม่มี เพิ่งเปิดเองเพิ่งเปิดเมื่อวันที่9เดือนที่แล้ว
เปิดเมื่อวันที่9เดือนที่แล้วนะครับได้ประมาณ 2 อาทิตย์นะทุกคน
ปลาอะไร
แต่ว่าลูกค้าคือ น่าจะ FC น่าจะเยอะแล้วนะครับตอนนี้นะครับลูกค้า
จ่ายให้สีด้วยค่าน้ำฝรั่ง
ทั้ง ขาประจำแล้วก็ลูกค้าที่ดูจาก สื่อต่างๆที่แวะมาอุดหนุนน้องนะครับถือว่า
นับก่อนนะ
ลูกค้าให้การตอบรับดีมากเลยนะครับ
ก็สำหรับใครที่สนใจอยากมาทานมะม่วงอร่อยๆนะคะ แวะมาทานกันได้ค่ะ ร้านจะอยู่ตรงเส้นรามอินทรา40 นะคะ สังเกตง่ายๆคืออยู่ตรงข้ามวัดนวลจันทร์เลยค่ะยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมโอเคมากๆเลยนะครับวันนี้สำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณน้องเปียโนด้วยนะครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ขอให้ขายดิบขายดีนะครับผมครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เนี่ยนะฮะทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอบคุณที่ติดตามคลิปเราจนจบนะครับก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับผม